สำหรับคนที่ดาวน์โหลดไฟล์มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เป็นตัว Bootable เช่นไฟล์ Windows หรือไฟล์แผ่นต่างๆที่ใช้สำหรับ Boot นะครับ แล้วดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ .iso นะครับ แล้วจะนำไปใช้อย่างไร เดี๋ยวเรามีคำตอบให้นะครับ คำตอบก็มีอยู่ 2 วิธีด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีแรกกันก่อนเลย ก็คือเราจะ write ใส่ CD หรือ DVD ของเรานะครับ โดยที่เราเนี่ยจะไปเข้าโปรแกรม Nero Express นะครับ จากนั้น .iso เนี่ยถือเป็นไฟล์ image เพราะฉะนั้นเราจะมาเข้าที่ image แล้วก็เลือก disk image นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็มาเลือกไฟล์ .iso นะครับ ในที่นี้ก็จะเป็น Windows 7 นะครับ แล้วก็คลิก Open จากนั้นเราก็มาเลือกความเร็ว เราก็เอาความเร็วแค่ 4x ก็พอนะครับ แล้วเราก็มาติ๊ก Verify นะครับ เพื่อให้ทำการตรวจสอบข้อมูลเวลา write เสร็จ แล้วก็คลิก Burn ครับ แล้วก็รอสักครู่จนกว่าจะ write แผ่นเสร็จนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ เวลาเราดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็น .iso มาแล้วเนี่ย เราจะต้องการนำไปใช้กับ USB หรือ Flash Drive ของเรานะครับ อย่างเช่นเราจะติดตั้ง Windows 7 ผ่าน USB ทำอย่างไร เราก็เสียบ Flash Drive ของเราเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะทำการ Format ให้เป็นพื้นที่ว่างก่อน โดยการคลิกขวาที่ Flash Drive ของเรานะครับ แล้วก็คลิก Format จากนั้นเราก็คลิก Start นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อ Format เสร็จแล้วให้คลิกโอเคครับ แล้วก็คลิก Close ปิดไป หลังจากที่เราทำการ Format Flash Drive ของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเข้าโปรแกรม UltraISO นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม UltraISO นะครับ เราก็จะมาที่ไฟล์ Open แล้วก็ไปเลือกที่เก็บไฟล์ .iso นะครับ ในตัวอย่างของเราจะเป็น Windows 7 นะครับ เมื่อได้ไฟล์ที่ต้องการแล้ว แล้วก็คลิก Open จากนั้นเราจะมาที่เมนู Bootable แล้วก็เลือก Write Disk Image แล้วก็เราจะมาเลือก Flash Drive ของเรานะครับ ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็น Drive P นะครับ 8 GB Kingston Data Traveler นะครับ แล้วก็คลิก Verify นะครับ จากนั้นเราก็คลิก Write แล้วก็จะมีข้อความเตือนแล้วก็คลิก Yes นะครับ แล้วก็ทำการรอสักพักหนึ่งนะครับ ขณะที่โปรแกรมกำลัง write ข้อมูลทั้งหมดลง USB หรือ Flash Drive ของเรา เราไม่ควรที่จะปิดเครื่องหรือดึง Flash Drive ออกกลางคันนะครับ มันจะทำให้เกิดปัญหาที่หลังได้ แล้วก็ขอแนะนำว่า Flash Drive ที่ใช้เนี่ยควรจะมีขนาด8 กิกนะครับขึ้นไป เพราะว่า Windows ก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับ เราใช้แฟลชไดรฟ์4 กิกไม่พอนะครับ ต้องใช้ 8 กิกขึ้นไป เมื่อ write ลง USB เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะคลิก close ปิดไปนะครับ แล้วเราก็ปิดโปรแกรมไปเลย แล้วก็เราจะไปดูกันนะครับว่าหน้าตาเวลาแฟลชไดรฟ์ที่มีข้อมูล Windows อยู่แล้วเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาใช้เนี่ย เราก็ทำการเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปในเครื่องนะครับ ก่อนที่จะเปิดเครื่อง พอเครื่องเปิดมาเนี่ย เราก็กด F8 ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วมันจะขึ้นมาให้เลือกว่าเราเนี่ยจะเลือกบูตจาก device ตัวไหน ซึ่งถ้าเราต้องการติดตั้งจาก flash drive เราต้องการให้ flash drive เป็นตัว boot เราก็เลือก boot ที่ flash drive หรือ USB ของเรานะครับ วิธีการนี้ใช้กับ Windows อื่นๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังครับ